เข้าสู่ระบบ Facebook โดยไม่ต้องใช้อีเมลและเบอร์ สามารถทำได้ง่ายๆ มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนทุกคน เข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ของตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องใช้อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Facebook หลังจากนั้นให้เราไปค้นหาเฟซที่เราต้องการเข้าสู่ระบบ ซึ่งในขั้นตอนนี้น้ำอยากให้ทุกคนเข้าสู่ระบบเฉพาะเฟซของตนเองค่ะทุกคน หลังจากนั้นวิธีการค้นหานะคะ ก็คือไปที่ตัวนี้ มุมบนขวามือไปที่ปุ่มค้นหา พิมพ์ชื่อเฟซเข้าไปค่ะ ของน้ำก็จะเป็นเฟซตัวนี้ ซึ่งเฟซตัวนี้ของน้ำเนี่ย น้ำจำเบอร์แล้วก็จำอีเมลที่ใช้สมัครไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการของน้ำในวันนี้นะคะ น้ำจะใช้ตัวนี้แทนเบอร์และก็อีเมล จากนั้นพอเราเจอเฟซที่เราต้องการเข้าสู่ระบบแล้ว ให้เราสังเกตที่จุดวงกลมสามจุด จุดวงกลมสามจุด จุดตัวนี้นะคะทุกคน ถ้าเจอแล้วให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นให้เราไปที่ลิงก์โปรไฟล์ของนิมายและให้มาที่คำว่าคัดลอกลิงก์ ให้เรากดแตะไปที่คำว่าคัดลอกลิงก์หนึ่งที คัดลอกลิงก์ไปยังโปรไฟล์แล้ว ถ้าขึ้นแบบนี้ให้เรากดออกได้เลยค่ะ แตะออกได้เลย แตะออก แตะออก ให้มาอยู่หน้าหลักเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ให้เรากดไปที่ขีดสามขีด มุมบน ขวามือ ไปที่ขีดสามขีด มุมบน ขวามือ บริเวณนี้ค่ะ จากนั้นกดเลื่อนลง เลือกออกจากระบบ เลือกออกจากระบบ หลังจากที่เราออกจากระบบเป็นที่เรียบร้อย น้ำอยากให้ทุกคนสังเกตที่หน้าเข้าสู่ระบบ ว่าไม่มีบัญชี Facebook ที่ชื่อว่านิมาย เพราะฉะนั้นวิธีการเข้าระบบของน้ำ ให้ทุกคนไปที่เข้าสู่ระบบบัญชีอื่น จากนั้นกดลบเบอร์โทรศัพท์ และให้เรากดค้างและกดวางสิ่งที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่ค่ะ พอเรากดค้างแล้วก็กดวางแล้วนะคะ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ให้เรามาใส่รหัสผ่าน Facebook ในขั้นตอนใส่รหัสผ่าน Facebook น้ำจะขออนุญาตปิดไว้สักครู่นะคะทุกคน เดี๋ยวมาต่อกันหลังจากที่ใส่รหัสผ่านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็ใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเรากดเข้าสู่ระบบได้เลย กดเข้าสู่ระบบ รอสักครู่ค่ะ มาดูซิว่าจะเข้าสู่ระบบได้หรือไม่ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อย โดยวิธีการเข้าสู่ระบบของน้ำ น้ำไม่ได้ใช้เบอร์และก็อีเมลแม้แต่อย่างเดียวเลย น้ำใช้แค่ลิงก์ลิงก์เดียวแล้วก็รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook บัญชีนี้ ถ้าไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวน้ำจะกดมาที่หน้าดูโปรไฟล์เลยว่าน้ำได้เข้าสู่ระบบบัญชี Facebook นี้ไหมเป็นที่เรียบร้อยจริงๆ เนี่ยเห็นไหมคะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ท่านผู้ชมคนไหนที่ไม่เข้าใจในส่วนไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามได้ค่ะ และในวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ